สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เจนสิพามากิน ส้มตำ ตำซั่วกุ้งสะดุ้งจ้า นี่น้ำปลาแดกนัวๆเลย ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ไปกินกันเลยพี่น้อง นี่ใส่กุ้งน้ำปลาแดกนัวๆเลยพี่น้องนี่ น้ำปลาแดกนัวๆเลย ก็มีแคบหมูนะจ๊ะนี่แคบหมูแล้วก็มี ยอดคะน้าคะน้าดอกนะจ๊ะเนาะนี่ ยอดคะน้าดอกเขาเรียกคะน้าดอกกรอบๆเลย มาแซ่บๆน้ำกันเลยพี่น้อง มาเลยแคบหมูกรอบๆเลยมันนี่นะ ทอดเอง มาใช้มือเลยพี่น้อง นัวๆเลย แซ่บนัวแซ่บนัวเลยมันสิดูดน้ำไปแล้วพี่น้องเอ้ย อืม กุ้ง แซ่บ คะน้า แซ่บอีหลี อืม ขนมเส้นหลาย น้ำสิเบิดละ มีหนังไก่ทอดสองสามอัน สุดยอดเลยพี่น้อง กุ้งกุ้ง กุ้งกุ้ง แซ่บไปเลย ผักอันนี้กินดีดี ผักคะน้าดอกนี่พี่น้องเขาเอ่นว่าผักคะน้าดอก มันสิกรอบมากเลย หวาน แซ่บผักเลย อืม ลม กินบ่ได้กระดาษทิชชู่มากพี่น้อง คานลุกแล้ว อืม อืม ผักก็กรอบดี แซ่บนัวคักว่ะ ต้องรูดน้ำปลาร้านี่ นัวๆ อืม โอ้แซ่บต้น ผักคะน้า อืม มันหวานดีไหมจ๊ะ กรอบน้ำ กินซื้อมากำละสิบบาทเอง อืม อร่อยที่สุด อร่อยที่สุดใน สามโลก ป๊าด อืม มีหนังไก่ทอดสองสามอัน เนี่ยขนมเส้นต้องเอาไปตวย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 น้ำปลาแดกโอ้โห อือหือ กุ้งสะดุ้ง อือหือ น้ำปลาแดก อืม แซ่บ กุ้งกุ้ง อืมพี่น้อง กินไม่ได้กระดาษทิชชู่มาขอโทษขออภัย คือกินหกเลียราดแต่พวกมันนี่ อืม ครับ แซ่บมาก แซ่บโพดโพ นัวนัวสุดๆโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง แคบหมูก็กรอบกรอบ ส้มตำก็นัวนัว ผักก็กรอบกรอบโอ้ยแซ่บหลายพี่น้องสำหรับคลิปนี้จินก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้าจังใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซ่บในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จังใดขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย